ชายผู้ไปมาแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ เผยประเทศเดียวที่หลงรักจนลาออกจากงานย้ายมาอยู่ ชายผู้เดินทางไปมาแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ เผยประเทศเดียวที่เขาหลงรักจนยอมลาออกจากงานและย้ายไปอยู่ แรนดี้ วิลเลียม นักเดินทางชาวอเมริกันจากซานดิเอโกรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา สามารถกล่าวได้อย่างภาคภูมิว่าเขาไปครบทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ ที่เป็นสมาชิกสหประชาชาติแล้วหลังจากเช็คอินที่เติร์กเมนิสถานเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งแน่นอนว่าคำถามที่ตามมาก็คือประเทศไหนคือที่โปรดในใจเขา ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า ตอนที่แรนดี้ วิลเลียมเดินทางไปได้เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศ เขาได้เปิดเผยว่ามีประเทศหนึ่งที่เขาหลงรักจนยอมลาออกจากงานและย้ายไปอยู่ที่นั่นอย่างถาวร ในการให้สัมภาษณ์กับลอดอินเขาเล่าว่า ผมมักจะถูกถามเสมอว่าประเทศที่ชอบที่สุดคือที่ไหนคำตอบของผมง่ายมาก เพราะมันเป็นประเทศเดียวที่ผมเก็บข้าวของทุกอย่างลาออกจากงานทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่นั่น ผมพบเมืองหนึ่งริมชายฝั่งชื่อเรซีเฟ เรซีเฟอร์ ตอนนั้นผมยังไม่ได้ออกจากสนามบินเลยแค่บินผ่านชายฝั่งก็เห็นตึกสูงสีพาสเทลสวยงามเรียงรายอยู่ริมชายหาด มันทำให้ผมนึกถึงไมอามี่บีชขึ้นมา ในการเดินทางครั้งต่อมาผมไปเยือนที่นั่นจริงๆหาห้องพักจนเจอแล้วก็กลับบ้านไปบอกหัวหน้าว่าผมอยากคุยด้วย จากนั้นก็แจ้งว่าผมจะลาออกและย้ายไปอยู่บราซิล มันเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตผมเลยครับ เรซีเฟ เรซีเฟอร์ ขึ้นชื่อเรื่องหาดโบเวียมวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาและถนนหนทางที่มีเสน่ห์ซึ่งทั้งหมดนี้ดูจะมากพอที่จะทำให้แรนดี้ตัดสินใจและทิ้งชีวิตเดิมของเขาเพื่อย้ายมาอยู่ที่นี่ แต่หากใครไม่ได้ชื่นชอบบราซิลเป็นพิเศษแรนดี้ยังแนะนำในบล็อกของเขาว่าสวิตเซอร์แลนด์จิบูตีอาร์เมเนียและบรูไนก็เป็นประเทศโปรดของเขาเช่นกัน